ຮູ້
สบายดีสวัสดีเนาะมื้อนี้มาเจอกับสอง Ling สาวลาวทุกคนมื้อนี้หลังจากที่ว่าแลงมาเนาะ Ling สิมาจาวขายเลขลาวทุกคน เลขประเทศลาวน่ะจะออกวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์เนาะอาทิตย์หนึ่งออกอยู่3ครั้งจะต่างจากเลขไทยเนาะแล้วก็เลขเวียดนามเลขเวียดนามแฮงออกทุกมื้อเลยทุกคน เลขลาวยังว่าอาทิตย์หนึ่งออกแต่เพียง3วันเท่านั้นเนาะทุกคน มีทั้งหมดอยู่100คู่เนาะตั้งแต่00จนฮอด99เนาะทุกคนสามารถซื้อได้ในราคาคู่หนึ่ง1,000ขึ้นเมื่อเนาะถ้าถือ1,000ก็ได้60,000นี่ Ling ทุกคน Ling จะมารีวิวให้ทุกคนเบิ่งเนาะมีเบิดเลขหมูเลขปลาเป็ดไก่เนาะคือกันกับเลขอยู่ไทยเลย เลขอยู่ไทยแบบ6ตัวก็มีเนาะสาวสันเนาะ
แม่น
เลข6ตัวก็มีเขาสามารถสุ่มได้เนาะสาวสันเนาะ
แม่น
นี่เขาก็เอาขายเนาะทุกคน สามารถสุ่มได้อะค่ะ
สามารถกดได้หกตัวได้
คราวนี้เขาให้เข้ามาเลยเนาะเป็นตัวแทนมาขายเนาะเปอร์เซ็นต์เนาะมาขายเปอร์เซ็นต์เอา อันนี้ไผที่แบบว่าบ่ฟันบ่หยังเนาะอยากให้เฮาสุ่มให้ก็สามารถสุ่มได้เนาะทุกคน พิมพ์บิลให้อยู่นี่อยากสุ่มเลข6โตวเลขนามสัตว์ก็มีเนาะทุกคนเนาะสามารถซื้อได้บางคนอาจจะอยากรู้ว่าเลขนามสัตว์แบบใดเนาะก็จะมีอยู่3คู่มี3คู่เนาะคันถูกเบิด3คู่จะได้อยู่500,000 5 ล้านเนาะ5 ล้านจะได้อยู่5 ล้านกีบต่อ1,000เนาะต้องถูกตามลำดับเนาะขนาดเขาเอิ้นว่าเลขนามสัตว์เนาะทุกคนเนาะแล้วก็มีเลข6โตวแบบคือกับเลขอยู่ไทยเลยเนาะสาวสันเนาะเลข6โตวนั่นแม่นถือ1,000ได้อยู่400 ล้านเนาะ400 ล้านกีบทุกคนก็เกือบ7-8หมื่นแม่นบ่เออ7-8 แสนบาท
แซ่บ
เกือบล้านบาทเนาะเพราะว่าล้านบาทน่ะมันถือล้านบาทมันถือ500ไปล้านเนาะเดี๋ยวนี้เนาะนั่นแหละเลขลาวเนาะทุกคน มาเบิ่งเนาะไผอยากใส่กะไผมาเที่ยวประเทศลาวอยากลองนินเลขลาวกะลองคอมเมนต์ในช่อง Ling สาวลาวก็ได้เด้อทุกคน วันพุธวันศุกร์อาทิตย์หน้านี่ออกเนาะหรือว่าอยากโอนไปทางเงินบาทก็ได้เนาะเงินบาทนี่ก็คันไผอยากซื้อก็ Ling จะให้ทางติดต่อตามหลังเนาะไผอยากซื้อก็ลองคอมเมนต์มาเบิ่งเนาะคันว่ามีโอกาส Ling ก็สิลองขายให้ FC ทางฝั่งไทยเบิ่งเนาะซื้อซอย Ling สาวลาวเด้อเนาะทุกคนถ้าก็ขายมื้อแรกทุกคนเอ้ยขายมื้อแรกเนาะซึ่งเป็นของสสันนั่นแหละแต่ว่า Ling ก็มาขายซอยเพิ่นเนาะว้ายหลอกไฟเฮียทุกคนนี่ก็หลอกไฟบ่ทันมีหยังจับเลยทุกคน มาซื้อซอย Ling แหน่เด้อสาวสันคันขายเลย100,000แม่นเปอร์เซ็นต์ได้อยู่20,000กีบป้ามื้อหนึ่งนั่งเบิดมื้อจักสิได้หรือว่าแสนกีบทุกคน20,000กีบได้อยู่ประมาณหม้อง 50 บาทเนาะเจ้าสันเนาะ ประมาณ40 บาทประมาณ40 บาท ทุกคนซื้อซอยแหน่พอได้ค่าข้าวก็ยังดีเนาะนั่งเบิดมื้อสิได้อยู่บ่40 บาททุกคน ว่า Ling จะมาให้เบิ่งเนาะนี่แน่นี่เดี๋ยว Ling สิลองซื้อเบิ่งเนาะมื้อนี้ Ling ไปวัดมา Ling สิซื้อซอยสาวสันเนาะ ให้กำลังใจสาวสันทุกคน <laughs> สาวสันนี่มาเลยมาแล้วน้ำมันมาแล้วน้ำมันมาแต่ประเทศไทยน้ำมันปตท. นี่น้ำมันพุ่นโอ้แซงกันทุกคนดีใจเนาะน้ำมันมาแล้ว เบิ่งทุกคนเอ้ยเฮือน Ling อั่นบ่ได้มีใดดอกไฟแคมทางทุกคน มีตั้งแต่เสาไฟซื่อๆเนาะทุกคนแต่ว่าบ่เปิดไฟทุกคนอาศัยไฟร้านเขาเจ้าเนาะแล้วก็ดอกไฟซื้อเอาเองเนาะดอกไฟหลอดดอกไฟแบบสร้างเอาแต่ว่าอาศัยไฟแคมทางนี่แม่นบ่มีเลย จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ ผู้สาวน้อยสิกินข้าวพุ่นจะแม่นงามโอ้ยกินข้าวกับน้ำปลา แพงเด้นี่อาหารไฮโซเด้นี่ จะฮู้บ่ ราคาแพงเด้อเด้อนี่เด้อไผมี นี่อาหารไฮโซได้เด้อสิว่ากินข้าวกับน้ำปลาราคาถูกบ่ได้แม่นเด้อเด้อเด้อ น้ำปลาแพงเด้อเด้อขึ้นราคาเด้อทุกคน สาวน้อยอ้อยฮักกิน อันนั้นข้าวกับน้ำปลา ช่วงนี้เศรษฐกิจแม่ว่า
บ่มี
บ่มีเงิน โอ้ยอีตูนเด้อีตูนทั้งตัวเองอีตูนทั้งครอบครัว Ling ก็สิได้กินข้าวกับน้ำปลาคือกันแน่แนวนี้
ตีเนียน
ทุกคนซื้อเลขซอยแหน่
417
คู่เท่าไหร่
โอนมากินไป
เบิ่งติไฟหั้นคือมามืดตื้อๆแท้จะเบิ่งค่ะ
เขาบ่ได้ไต่
เขาบ่ไต่เลยเนาะดอกไฟแคมทางเนาะ
417คู่เท่าไหร่ก็
ตั้งบ่ไต่เลยทุกคนเบิ่งติไฟบ้านเรือน Ling น่ะนี่หลักเจ็ดมันทางใหญ่เลยนี่ทุกคน
กินก่อนปัง 714
ยังบ่มีเลยดอกไฟแคมทาง
714 สองคู่นี่บ่
บ่เปิดเลยบ่มีเดี๋ยวนอนมีลูกค้ามาแล้ว Ling กำลังขายมื้อแรกเนาะสิเป็นจั่งใดเนาะทุกคน
โอ้ยจุ่มเขาสิกล้าซื้อวะเด้จุ่มเนี่ยเขาสิกล้าแวะ
17
ป้าเตะขาเตะแขน
ขาย
ให้หมก ยามข่าวฮะนะ
57 ขาย
ยามไม่
อ้าวมันคือว่าจำนวนเงินบ่ถูกต้องว่ะ
ยาม จะไปใส่เงินโอ้ยบ้า มึงสิไปใส่ยังหา17ผู้
โอ้
ใส่เงินหูเท่าไหร่
แต่ใช้เงินก่อน
โอ้ต้องใส่เงินก่อนบ่
แม่น
เย็นเอ้ยเอามาโทรศัพท์มัน
โอ้ว่าซั่นบ่
เออ
บ่ใส่2,000ตัวนี้ เอา2,000
นั่งทอดเตา
ขาย แล้วก็
เออ ไอ้อิง
57 2,000
กินได้ไหมบึ้ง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 
ขายทุกคนเอ้ยจะสิได้หลายส่ำใดดี97
เอามาโทรศัพท์เขาบอกกินข้าว
3,000เอ้า สัว 3,000 จ้ะ 6 9 7
กินได้ไหมลูก มุกเอ้ย
2เอ้า
ไอ้มอก
ทุกคนยังบ่ลืมเนาะทุกคนเนาะ
เรื่องนี่ตัน
เอาก็ขายครั้งแรก
ไอ้มอก ยามมึงเขาหัน เกียร์ตกตังก็สิได้
ไข่มุกก็บ่กินข้าวอีกไข่มุกอะ โอเคเนาะหลังจากนั้นเราก็
ไอ้มอก
พิมพ์บิลออกมาเนาะทุกคนนี่ก็แม่นจำนวนอยู่เบิด9,000เนาะก็พิมพ์บิลออกมาปึ๊บ นี่มันจะออกมาแบบนี้เลยไฮโซเนาะประเทศลาวเนาะแต่กี้ละเขียนเอาไดแต่กี้เขียนเอาเนาะกูดเนาะมันมีตับมานี่มันก็เฮ็ดพัฒนาเนาะไฮโซว่าซั่นซะ เนาะทุกคนเบิดอยู่9,000กีบ9,000กีบเท่าไหร่วะ9,000กีบก็ประมาณ10บาทเนาะ
มาถึง10 บาท
เบ้ยเงินบาทแฮงสูงเลยนี่
เศร้า
20บาทพูนบ
เออ เอ่ อ
ประมาณ10กว่าบาทไปบอกกับเขาคุณนะ20,000
ประมาณบ่นะ
ประมาณ12บาทเนาะ
10 บาทกับ5,000
10บาทก็5,000
ประมาณ
15บาท
เออ
มา15บาททุกคนเนาะทุกคนจักสิถืออยู่บ่เด้ทุกคนเอ้ย
กินเด้ออยู่
โอ้ยเขาก็อยากกินทุกคน กินข้าวกับหมกหน่อไม้เหมือนเดิมทุกคนหมกหน่อไม้แล้วก็แกงเผ็ดใส่หน่อไม้ใส่มะเขือแล้วก็ใส่ก้อนเลือดเนาะทุกคน โอ้ยช่วงนี้กินแบบ บ่เน้นตอนอะไรเนาะทุกคนเพราะว่าไม่มีอะไรก็แพงไปหมดเลยทุกคนจ๋า มาเด้อกินข้าวกับ Ling สาวลาวแบบคล้ายๆแบบอาหารเจเนาะแต่ว่า บ่แม่นเจดอกแต่ว่ามันเน้น ผักหลายกว่าเนาะเห็นหน่อไม้เนาะเพราะว่าหน่อไม้บ่ได้ซื้อกินหน่อไม้ทุกคน อื้อหือ มาทุกคนกินข้าวกับ Ling นั่งขายเลขแล้วก็กินข้าวนำทุกคน ตามมาขายดีบ่จนบ่มีเวลากินข้าวบ่แม่นทุกคน นั่งย้อนว่าบ่มีคนมาซื้อเลยเอาข้าวมานั่งกินเนาะทุกคน <laughs> เพื่อแบบว่าเขามาซื้อเพราะอะไรแบบนั่งขายนะจั่งใดเฮานั่งบ่เห็นคนแล้วเขาสิว่าบ่มีคนขายเนาะทุกคนบ่ทันได้เงินซ้ำมีแต่เอื้อยน้องตัวเองซื้อซอยเนาะทุกคน หาเงินทุกคนเฮ็ดทุกอย่างเนาะเพราะว่า เงินแพงแรงต้องหาหลายทางเนาะทุกคน